จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นไหม หากสามารถวิเคราะห์อาการป่วยและวางแผนการรักษาได้อย่างแม่นยำ DentiiScan by เนคเทค
คือในสมัยก่อนที่ไม่มีเครื่อง ซีทีสแกนเนี่ยนะคะ เวลาเรารักษาทางทันตกรรมรากเทียมเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้เอ็กซเรย์สองมิติ แต่เราจะทราบเฉพาะความสูงของกระดูกเท่านั้น ความหนาของกระดูกเนี่ยเราไม่ทราบ ทำให้การรักษาเนี่ยเวลาเราใส่รากฟันเทียมเนี่ยเราอาจจะต้องเปิดแผลเนี่ยค่อนข้างใหญ่ แต่สำหรับ ในช่วงหลังที่มีเครื่อง ซีทีสแกนเนี่ย เราสามารถที่จะถ่ายเอ็กซเรย์เนี่ย และดูความสูงและความหนาของกระดูกในภาพตัดขวางต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้น ทำให้เราวินิจฉัยเนี่ยได้อย่างชัดเจนแล้วก็แม่นยำ เมื่อเราใช้เครื่อง ซีทีสแกนเนี่ยการสื่อสารกับคนไข้เนี่ยจะดีขึ้น เนื่องจากคนไข้เนี่ยจะเห็นรูปกะโหลกศีรษะแล้วก็ขากรรไกรของตัวเองเนี่ยชัดเจน
เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สำหรับงานทันตกรรม กลายเป็นเครื่องมือที่ได้รับการยอมรับและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ทั้งในยุโรปและสหรัฐอเมริกา
เมื่อเราเอา DentiiScan มาช่วยเนี่ยก็ทำให้การรักษาหรือการวางแผนเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับ
เรา ซี ที คนไข้แล้วเนี่ยภาพที่ได้จะเป็นภาพสามมิติ ทำให้คนไข้เนี่ยเห็นกะโหลกศีรษะรวมทั้งขากรรไกรของคนไข้เนี่ย ในทุกๆมิติก็คือความสูงแล้วก็ความหนาของกระดูกขากรรไกร รวมทั้งเห็นอวัยวะที่สำคัญเช่นเส้นประสาท หรือว่าโพรงอากาศไซนัส
ทำให้คนไข้มีความเข้าใจมากขึ้นว่าการรักษาที่จะให้นั้นมันเกี่ยวเนื่องกับอวัยวะบริเวณใดบ้างนะครับ และก็จุดที่จะวางรากเทียม มีบริเวณใดบ้างที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในซอฟต์แวร์ในเครื่อง ซี ที เนี่ยสามารถที่จะวัดขนาดแล้วก็จำลองรูปรากเทียมเนี่ยใส่เข้าไปในขากรรไกรได้ เสมือนจริงว่าเรากำลังทำการผ่าตัด ทำให้คนไข้เนี่ยทราบขั้นตอนการผ่าตัดอย่างชัดเจน
DentiiScan คือเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สำหรับงานทันตกรรมเครื่องแรกที่ผลิตและพัฒนาในประเทศไทย โดยนักวิจัยไทย
คือผมเนี่ยสนใจโครงการนี้ที่เราเรียกโครงการ ซี ที Scanner เนี่ยนะครับหรือคนไทยเรียกกันว่า X-ray Computer นะฮะ คือเป็นโครงการที่สามารถจะใช้ X-ray เนี่ย ถ่ายแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยแล้วเห็นภาพตัดขวางของร่างกายได้ ตอนหลังเรามีนักวิจัยที่จบปริญญาเอกทางด้าน เขาเรียกประมวลภาพทางดิจิทัลเนี่ยจาก NECTEC แล้วก็ทางด้านอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นี่ ก็มีทีม เอ็ม เทค ก็มาช่วยงาน ทำมาด้วยกันร่วมๆห้าปีหกปีก็ ผมก็คิดว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอก็ไปใช้จริงคนไข้ก็ใช้จริงแล้วนะครับ
เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สำหรับงานทันตกรรม DentiiScan เนี่ยมีหลักการทำงานก็คือจะใช้เครื่องกำเนิดรังสีเป็นลำแสงรูปกรวยทำการฉายลงไปบนฉากรับภาพรังสี โดยทั้งสองส่วนเนี่ยจะทำการหมุนรอบศีรษะคนไข้ สามร้อยหกสิบ องศา โดยทำการเก็บภาพในแต่ละช็อตเพื่อทำการขึ้นภาพ สาม มิติขึ้นมาสำหรับข้อดีของเครื่อง DentiiScan นี้ก็คือสามารถสแกนได้ภายในหนึ่งรอบทำให้ปริมาณรังสีที่คนไข้ได้รับน้อยกว่าเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในโรงพยาบาลทั่วไปครับ
ส่วนของซอฟต์แวร์นะคะ หลังจากที่ฉายภาพรังสีรอบศีรษะของผู้ป่วย ข้อมูลดิบที่ได้จะนำไปประมวลผลเพื่อสร้างเป็นภาพตัดขวางแบบสามมิติ โดยสามารถแสดงได้ถึง ห้า มุมมองในแนว สอง มิติ ตั้งแต่มุมมองจากบนลงล่าง ซ้ายไปขวา จนกระทั่งถึงการขึ้นรูปจำลองแบบสามมิติค่ะ
ภาพแรกเนี่ยจะเป็นภาพตัดขวางจากบนลงล่างนะคะ ภาพที่สองเนี่ยจะเป็นภาพตัดขวางจากด้านหน้าไปด้านหลัง ส่วนภาพที่สามด้านล่างเนี่ยจะเป็นภาพพาโนรามิกนะคะ ก็จะเห็นทั้งหมด เราสามารถที่จะเลื่อนเลื่อนภาพได้ ซึ่งเวลาเราเลื่อนภาพเนี่ยนะคะ ก็จะสัมพันธ์กันทั้งสามรูป
ค่ะ ภาพตัดขวางแบบสามมิติที่ได้เนี่ยก็จะถูกแสดงผลผ่านซอฟต์แวร์แสดงภาพชื่อ DentiiPan ซึ่งถูกออกแบบแล้วก็พัฒนาตามความต้องการของทันตแพทย์ไทยนะคะ
คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก็ได้ไปร่วมกับ เนคเทค สวทช ตั้งแต่ต้นนะครับ ในการที่จะให้ข้อมูลเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ และก็วิศวกรพัฒนาซอฟต์แวร์ให้มีความใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ทันตแพทย์ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาโดยอิงจากความต้องการของผู้ใช้โดยตรงนะครับ
เครื่อง DentiiScan ได้ผ่านการทดสอบความปลอดภัยทางรังสี จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ และการทดสอบความปลอดภัยของเครื่องจากศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หรือ พี เทค
ค่ะความถูกต้องของภาพเนี่ยเราก็ได้มีการทดสอบกับวัตถุที่ทราบขนาดจริงๆ แล้วก็เปรียบเทียบกับเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆนะคะ ผลการทดสอบความถูกต้องเนี่ยเป็นที่น่าพอใจเอ่ออย่างเช่น ถ้าเราสร้างภาพที่ ศูนย์จุดสี่ มิล ความผิดพลาดก็อยู่น้อยกว่า ศูนย์จุดสี่ มิล เช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากนั้น เครื่อง DentiiScan ยังได้รับการอนุมัติให้ทดสอบในมนุษย์จากคณะกรรมการจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์ กระทรวงสาธารณสุข ปัจจุบันได้ผ่านการทดสอบในมนุษย์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผลที่ได้รับล้วนอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยการทดสอบทางคลินิกได้รับความร่วมมือจากศูนย์ทันตกรรม เอส ดี ซี และคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
หลังจากที่ทาง เนคเทค สวทช ได้ดำเนินการผลิตเครื่อง prototype เครื่องแรกขึ้นมา แล้วก็มีการนำเครื่อง prototype ดังกล่าวมาติดตั้งที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อทำการวิจัยโครงการวิจัยอันที่หนึ่งก็จะเป็นโครงการวิจัยในส่วนของคุณลักษณะของเครื่อง ในโครงการที่สองก็จะเป็นโครงการมีการถ่ายเอ็กซเรย์ในอวัยวะที่เป็นฟันหรือที่เป็นกระโหลกศีรษะของอาจารย์ใหญ่ ในโครงการวิจัยย่อยที่สามเราก็ได้ดำเนินการนำเครื่องดังกล่าวนะมาใช้ในคนไข้ ที่มาขอรับบริการที่ทันตแพทยศาสตร์นะครับ
DentiiScan ไม่เพียงถูกใช้เพื่อการรักษาทางทันตกรรมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น หากยังมีการใช้เพื่อการรักษาด้านอื่นด้วย เช่น การผ่าตัดหูเทียม และการผ่าตัดมะเร็งกรามช้าง เป็นต้น
มะเร็งกรามช้างนะครับ จะต้องถูกตัดขากรรไกรออกไปทั้งหมดทางด้านขวานะครับ หลังจากนั้นผู้ป่วยก็ได้รับการปลูกกระดูกกลับมาด้วยกระดูกสะโพกนะครับ แต่เนื่องจากกระดูกสะโพกเนี่ยไม่ได้มีฟันทำให้เราจำเป็นต้องทำการฝังรากเทียม เพื่อที่จะให้คนไข้มีฟันกลับมาใช้เคี้ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ได้ใช้ซอฟต์แวร์ DentiPlan แล้วก็ใช้เครื่อง DentiiScan นะครับในการวางแผนนะครับ
ในปัจจุบัน DentiiScan ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจวินิจฉัยผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาทางทันตกรรมมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย และกำลังเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยในการตรวจวินิจฉัย และการวางแผนการรักษาทางทันตกรรมสำหรับทันตแพทย์ทั่วประเทศ ด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสีที่ปลอดภัยตามมาตรฐานสากล และการประมวลภาพที่ชัดเจนแม่นยำ DentiiScan คือนวัตกรรมใหม่โดยคนไทยเพื่อนำรอยยิ้มกลับมาสู่คนไทยทุกคน
เทคโนโลยี ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทำอะไรอะไรได้มากขึ้น ทำอะไรอะไรได้ง่ายขึ้น เรา จึงทุ่มเทมากขึ้น ค้นคว้าและวิจัยมากขึ้น พัฒนาเทคโนโลยีให้ดีขึ้น เพื่อให้ชีวิตคนไทยดียิ่งขึ้น For a Better Life by เนคเทค.